อยากจะลองเออไปฝึกยกล้ออ่ามีโอดูนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะผมว่าน่าจะดีมากโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นขี่น้องพริกขี้หนูกันครับวันนี้ โหยากเว้ย เย็ดเข้เข้าใจละเริ่มละเริ่มละ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่เบลเกิดครับอยู่ผมตากล้องครับพอดีผมไปขับรถว่ามันอยากจะลองเออไปฝึกยกล้อเอ่อมีโอดูนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะผมว่าน่าจะดีมากนะรถมีโอนี่นะออโต้ด้วยนะครับผมก็น่าจะใช้ได้เดี๋ยวผมจะลองขับรถดูนะครับเอารถอยู่นิ่งๆดิเขินกล้องมาเขาไม่ได้เขินกล้องนะเขากลัวสามีครับเขาปอดแหกกลัวสามีดูดิรองเท้าผมหายเว้ยโอ้นี่ผมสีแดงหายครับทุกคนเนื่องจากผมจอดไว้หน้าร้านแล้วก็คุณไข่ใหญ่เขาได้เอาไปเป็นที่เรียบร้อย ผมยังชอบโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นขี่น้องพริกขี้หนูกันครับวันนี้ โอ้จอดอยู่นานมากนะครับไปร้านนี้หน่อยใครยังใครสนใจก็ยังขายอยู่นะครับผมกับราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม <sighs> ผมไปถ่ายคลิปเก็บไว้เปลี่ยนรถคันนู้นบ้างคันนี้บ้างคนสีแดงรถก็สีแดงวันนี้เข้ากันหน่อยไปกันได้ไปลองดูครับเติมน้ำมันกันครับ ขับทุกคันในร้านเลยผมอ่ะอันนี้เป็นรถใช้งานนะใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะเทสการใช้งานให้ดูมันเห็นหลายๆคลิปแล้วล่ะเป็นรถใช้งานครับขี่ในตลาดแบบเงียบๆนิ่งๆขี่ในตลาดแบบเงียบๆนิ่งๆได้สบายครับไปเรื่อยๆชิวๆนะฟังเสียงเลยเราขี่แบบนิ่งๆแบบเนี้ยเหมือนไปจ่ายตลาดอ่ะเป็นรถซื้อแกงครับ ก็ที่นั้นรถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงเพราะฉะนั้นรถนี้ไม่แรงครับไว้ซื้อแกงโอเคเดี๋ยวเราลองขี่ไปเรื่อยๆไปเที่ยวที่เดิมครับผมว่าจะไปเพราะตรงนั้นมันมีถนนปิดเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าดีกว่าผมจะลองฝึกยกล้อดูนะครับคือเป็นรถที่แบบขี่แบบใช้งานในตลาดทั่วไปได้แบบสบายนะราคาสามหมื่นห้าถามว่าแพงไหมคือเอาเอาเอาตามความเป็นจริงนะรถคือเอาเราพูดตามความเป็นจริงเลยถามว่าแพงไหมกับ step นี้ไม่แพงครับเพราะว่าเราขาดทุนฟังเสียงดีคือแบบเครื่องแบบเงียบมากอ่ะแล้วแบบตึงมือมากนะบิดแบบนิดเดียวอ่ะ ผมโคตรตึงมืออ่ะพูดแค่นี้แหละ ผมบิดนิดเดียวนะนี่แบบเตะคันเร่งนิดเดียวเองอ่ะแบบเบามากนะครับคันเร่งเป็นรถใช้งานครับรถใช้งานมันจะแรงได้ยังไง ขับทุกคันเลยผมเวลาไปใช้คันไหนนี่ เห็นไหมโคตรตึงมืออ่ะแบบใส่คันเร่งเบาๆแบบอืดนืดนืดแบบแบบเตะเบาๆเลยอ่ะครับคันเร่งอ่ะเดี๋ยวเราลองไปแบบถนนปิดดูเพราะว่าผมไปวันนั้นเมื่อวานเมื่อที่ผมไปถ่ายคลิปรอบที่แล้วมีถนนแบบไม่มีบ้านคนอยู่นะครับประมาณสามร้อยเมตรอ่ะ เผื่อใครคิดถึงน้องพริกขี้หนูคนก็แดงรถก็แดงแล้วสรุปรถมันจะไม่แรงได้ไงนี่โคตรได้อะครับนนนี่ผมจะชวนน้องมันมาแล้วครับแต่ว่าน่าเดี๋ยวจะรถไล่รถกับพี่บินละ เพราะว่าตอนนี้เขาเตรียมจะไล่รถกันต่อละ ฉันเข้าใจและขอบคุณที่ผ่านมา แม้ว่า กก่อนและขอไม่ใครได้ไหม เติมน้ำมันหน่อยนะครับผม
A few minutes later.
ขี่รถเล่นจริงๆเลยผมอ่ะต้องถ่ายคลิปเก็บไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าต่อไปแบบฝนตกหน้าฝนเนี่ยแบบเราจะไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยเดี๋ยวต่อไปผมจะให้พี่เบลใครอยากดูพี่เบลนะเดี๋ยวให้พี่เบลถ่ายแบบเป็นคลิปแบบ แบบเหมือนอ่าแบบช่องไงแบบเล่นเกมอ่ะเออแบบเล่นเกมคนดูอ่ะเดี๋ยวมาถ่ายตัดลงดีกว่าขี่ชิวๆไปก่อนครับเดี๋ยวในตลาดเดี๋ยวพ้นตลาดเขาว่ากัน <laughs> สบายสบายเลยขี่นิ่มๆเลยแบบความรู้สึกแบบไม่เราไม่ต้องกังวลนะว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นดันโลอยู่แล้วอ่ะเนี่ยเราขี่ไปเรื่อยๆไปสิชนเนี่ยผมไปโอ้ไปไกลสบายเลยครับเพราะรอบที่แล้วที่ไปทริปกันก็สามร้อยกว่ากิโลอ่ะกลับมาอย่างถึงบ้านแบบสบายไม่ต้องยันกลับอ่ะ <laughs> คือแบบคือแบบผมแบบนี้แบบคือผมมีมีโออยู่บ้างคันหนึ่งแล้วทีเนี้ย ใน feel ที่แบบว่าเรามีโอมาทำดันโลอ่ะอย่าลืมว่ารถแบบพวกเนี้ยมันในความคิดผมนะคือแบบดันโลมันคงแบบเป็นไปไม่ได้อ่ะเออแต่อยู่ดีมันเป็นไปได้อ่ะเข้าใจปะแบบเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเออมันเป็นไปได้ไงวะฝ่ายความคิดผมนะ เดี๋ยวให้เครื่องเหยาะร้อนสักนิดนึงครับ warm หน่อย warm หน่อย บิดก็ตึงมือเลยอ่ะขึ้นคือแบบบิดปุ๊บก็ขึ้นตามมือแบบความรู้สึกแบบบิดปุ๊บบิดปุ๊บบิดปุ๊บมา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 เลยเสียวแต่มันเสียวนะแต่แบบถามว่ามันเราเราเราตึงเปล่าเราไม่ตึงหรอกแต่มันเสียวไง คือมันแบบใจเรามันเสียวอ่ะคือแบบบอกไม่ถูกอ่ะเออเราแบบเรามีมีโอคันหนึ่งอ่ะแต่ไม่ได้ทำลูกไม่ได้ทำอะไรนะครับผมแต่งภายนอกอย่างเดียวแต่แค่ไม่มีโอกาสได้ขับแล้วเพราะตอนนี้เราก็ให้อ่าน้องเขยแฟนเก่าไปแล้วจบไป เคลียร์ไปทีละอย่างครับไฟแดงตรงนี้ติดทุกวันติดทุกรอบไอพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มขายอ่างุ้นก็ลองชิมกันดูครับอร่อยมากครับอร่อยจริงๆเลยอ่ะแบบถามคำเดียวใส่กัญชาป่ะ <laughs> คุณใส่กัญชาเปล่าในงุ้นอ่ะที่เดิมที่คุณเคยเดี๋ยวผมไปขี่ที่หนึ่งนะครับใครอยากดูเนาะน่าจะเป็นคลิปเดียวแหละผมไปยกล้อเล่นๆน่าจะในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะเราขี่มาก็ไม่ได้มีอะไร เดี๋ยวผมไปขี่เดี๋ยวไปยกล้อดูเป็นยังไงนะครับ feel ยกล้อ แบบอยากแบบนั่งยกอ่ะเออเพราะพี่เบลบอกว่าถ้าเรายกนั่งยกเป็นนะคือแบบมันมันยกสบายนะเพราะกำลังแบบมันมันไม่กำลังมันไม่ต้องใช้เยอะอ่ะคือมันแบบคือมันได้แล้วอ่ะเออดันโลยกล้อเนี่ยแต่ว่าถ้าแบบจะให้ตึงจริงๆก็คือต้องไปไล่แบบให้ช่างโตยทำแบบจูนกล่องใหม่นะเออผมประมาณนั้นแหละผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไรบ้าง เครื่องเงียบมากนะครับแบบเงียบเลยอ่ะเปิดคือลอยแน่ โอ้โหเฮียไม่ไม่ลอยไม่ขึ้นว่ะไอ้เหี้ยกูจะเปิดที่ไหนบ้านคนเดียวเดี๋ยวโคตรบ้านคนเลยไอ้ชอบเลยผม มีโอดันโลโหมันเป็นไปได้ไงวะ ทางทฤษฎีมันเป็นไปได้แหละมันก็เป็นไปได้แต่ว่าหรือว่าผมโง่ โอ้โหเหี้ยหล่นเลยอ่ะแบบไม่กล้าเติมอ่ะเสียว ขี่เบาๆนะครับมาด้วยครับสวัสดีครับคือซอยนี้แบบมีถนนแบบไม่มีบ้านคนอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับใกล้ๆผมมาถ่ายแล้วรอบที่รอบก่อนคลิปไปออกตัวเล่นๆนะออกโคตรโง่เลยพูดตรง ออกไม่เป็นทำชูเอ็กไปออกผมไม่อย่างชอบ เดี๋ยวไปดูไปดูผมตอนผมยกล้อเล่นดีกว่าโอเคครับ
A few moments later.
ยังยกล้อเลี้ยวเรือยกล้อไม่ใช่แล้วยกล้อดิ ตรงนี้ครับมันมีถนนแบบแบบโล่งอยู่นะผมว่ายกได้ โหยากเว้ย โอ้โห เอาว่ะเดือดแล้วงานนี้เอาประมาณตรงนี้ แต่เราลองยกดู โอ้ยตึงมือว่ะ โอ้โหเอาว่ะนั่งยกนั่งยกครั้งแรกเอารถมายำหน่อย <laughs> ขอสักนิดนึงครับ โอ้ยเฮียเอาเรื่องเว้ยยากนะว่านะเดี๋ยวผมลองตั้งสมาธิ มันต้องเลี้ยงยังไงวะเราต้องเล่นเบรกหลังด้วยถ้าอยากแบบไม่อยากหงายอ่ะแต่ผมต้องมือจับเบรกไว้ โอ้ยากว่ะยาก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 จริงเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยเฮียมันยากว่ะเราเหมือนน้ำหนักผมมันไปข้างซ้ายเยอะนะมันมันไม่มาขวามันมาซ้ายมากกว่าคือกำลังมันได้แล้วนะครับปึ๊บพอดีพอดีอ่ะต้องนั่งแบบพอดีอ่ะไม่ไม่เอียงซ้ายกว่า เออเออนี่แบบนี้ขึ้นตรงนะครับไม่ไม่เอียง โอ้โหเฮียแม่งพอมันลงมันลงเลยอ่ะเฮียแบบโคตรแรงอ่ะ ชึบ โอ้ยากจัดเลยแบบมันพอเราขึ้นปุ๊บมันคือลอยขึ้นเลยอ่ะแบบพอหล่นก็คือหล่นเลยอ่ะแบบผมแม่งโคตรโอ้โคตรยาก โอ้โหยากยาก มันแบบมันต้องรอรอบอะกอปุ๊บปุ๊บยกขึ้นเลยแบบพอไปแบบพอดีแบบโอ้มันยากยากยากจริง โอ้โหแม่งไม่ได้เอียงผมนั่งเอียง เอียงเอียงเอียงขวาแสดงว่าเรานั่งไม่ได้อะเราต้องจัดท่านั่งใหม่อะมันต้องอยู่ที่ผมนั่งอะมันผมไม่รู้มันนั่งแบบไหนนะบอกมันได้ประมาณตรงกลางนี้ผมว่านะ เอียงซ้ายแสดงว่าผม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 ขาหรือมันเกี่ยวขาหรือเปล่า มันเอียงซ้ายบ้างขวาบ้างโอ้โหโคตรยาก โอ้โหเชี่ยโอ้โคตรยากเลยว่ะ โอ้ยากว่ะยากจริงยากจริง มันว่อลงอ่ะน้ำมันเหมือนแบบมันมีสะดุดอ่ะอาการสะดุดอ่ะ ยากยากครับยากครับ โอ้โหเฮียแม่งสูงอันนี้สูงก็คือสูงเลยอ่ะไอสัตว์เอ้ย เย็ดเข้เข้าใจละเริ่มละเริ่มละ มันจะมีช่วงเดี๋ยวผมรอดูคันเร่งนะช่วงกอ นี่นี่ประมาณนี้ โอ้โหเฮียยากยากยาก ขอรอบนึงรอบเดียวผมพอละถือว่ามาดูแบบผมฝึกหัดยกแล้วกัน <laughs> เหมือนรถพี่เบลมายำเลยแต่มันไม่เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวมันก็เป็นการแบบทุกคนจะได้ดูว่าความทนของมันเป็นยังไง มันไม่ขึ้นอ่ะแล้วผมไม่กล้าเปิดสูงอ่ะกลัวหงาย มันบอกอ่ะ ไม่ได้อ่ะ กำลังไม่ได้แล้วเราไม่รู้กำลังรถละยิ่งยิ่งยกยิ่งเพี้ยนไอ้เหี้ยอย่างชอบเลยผม อันนี้เหมือนเป็นสวนแบบปลูกผักปุ๋ยอะไรนะครับทางนี้ไม่รู้ไปไหนได้อะอยากลองไปว่ะแต่ไม่เอาดีกว่า โอ้โหเหี้ยแบบเอียงก็คือเอียงเลยอ่ะเฮ้ยทำไมรถคันนี้มันจอดวะ โอ้โหเหี้ยยากว่ะ โคตรยากโคตรยากคุณพ่อคุณแม่ยากเลยครับ มันเอียงซ้ายตลอดอ่ะแบบไปซ้ายทุกรอบเลยอ่ะโอ้โหแบบไม่ไม่เข้าใจเลยผมอ่ะมันต้องมาขวาดิหรือไม่ก็มันต้องพอดีเดี๋ยวผมนั่งว่าผมนั่งพอดีแล้วนะ เอเคเปิดสูงขึ้นไอ้เหี้ยสูงขึ้นนิ่งนิ่งเลยกูดูดูนั่งอย่างนี้เลยกูไม่ขยับตัวด้วย <laughs> เครื่องเงียบมากนะครับปกติเลย ขึ้นตามมือเลยอ่ะจริงๆ ผมพูดแบบง่ายๆเลยคือใช้งานคุ้มนั่งยกถ้าคนยกเป็นนะโอ้คันเร่งเปิดเบาๆอ่ะแต่คือผมไม่รู้เรื่องไงแล้วมายกล้อเล่นอ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้เป็นแล้วบ้างฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่เบลเกิดด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just